ประกันคืออะไรวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ประกันเนี่ยหลักๆแล้วนะคือการรวมตัวกันของคนกลุ่มหนึ่งนะเพื่อที่เราเนี่ยจะจ่ายเบี้ยนะฮะหรือว่าให้ทุกคนเนี่ยเอาเงินมาไว้ที่กองกลางนะแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เงินกองกลางก้อนนี้นะฮะก็สามารถดึงเงินออกไปใช้ได้โดยที่คนที่จะจัดการเงินกองกลางก็คือตัวบริษัทประกันต่างๆนะ ถามว่าทำไมเราถึงควรทำประกันนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยนะประกันเนี่ยออกแบบมาเพื่อใช้ในตอนที่ภาวะฉุกเฉินนะซึ่งโดยปกติถ้าเกิดเราไม่ได้ทำประกันเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยยอมรับความเสี่ยงนั้นด้วยตัวคนเดียวนะแต่ว่าการที่เราซื้อประกันนะมันคือการเฉลี่ยภัยหรือว่าเฉลี่ยโอกาสความเสี่ยงที่จะเกิดต่างๆนะจากคนหลายคน ซึ่งถ้าเกิดจำนวนคนมันเยอะพอฮะ เงินกองกลางที่จะมาจ่ายให้กับทุกคนได้เนี่ยมันก็จะมีแล้วก็ต้นทุนของคนที่ซื้อเนี่ยก็จะต่ำกว่าคนที่ไม่ได้ซื้อด้วย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของบริษัทประกันนะก็คือ ตัวบริษัทเนี่ยก็ควรจะเลือก ตัวบริษัทที่มีโอกาส ล้มละลายได้ยากนะ เรื่องความโปร่งใสของตัว งบการเงินต่างๆนะหรือว่าการบริหารจัดการเงินกองกลางเนี่ยทำยังไงนะที่ ทุกคนที่อยากจะเคลมเนี่ยจะได้เงินก้อนนี้ไปนะเพราะว่า ในช่วงโควิด 2019 นะก็มีบริษัทบางบริษัทนะ เจอการเคลมหรือว่าการที่ คนที่จ่ายเบี้ยมาเนี่ย ต้องการเงินเคลมกันเยอะๆนะแล้วไม่สามารถบริหารจัดการเงินกองกลางตรงนี้ได้นะก็ล้มละลายไปนะซึ่งนั่นทำให้คนที่จ่ายเบี้ยไปแล้วนะหรือว่าทุกคนที่จ่ายเงินไปที่กองกลางจะไม่ได้รับ ผลประโยชน์ใดๆกลับมาเท่าไหร่นะ ซึ่งมันก็สำคัญมากนะเพราะว่าการที่เราเนี่ยซื้อประกันนะนั่นหมายความว่าเราเนี่ยวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเราเนี่ยจะบริหารจัดการเงินก้อนนี้ยังไงถ้าเกิด แผนของเราระยะยาวนะฮะ 30-40 ปีนะแต่ว่าเราชำระเงินหรือว่าลงทุนกับเงินก้อนเนี้ยไปประมาณ20ปีนะถ้าเกิดบริษัทประกันที่เราซื้อไปหายไปนะ นั่นทำให้แผนการเงินของเราเนี่ยกระทบมากนะเพราะว่า20ปีที่หายไปเนี่ยมันไม่สามารถเพิ่มขึ้นมาได้นะ แล้วก็การจัดการความเสี่ยงนะอย่างที่บอกอะประกันเนี่ยออกแบบมาเพื่อบริหารความเสี่ยงของคนส่วนใหญ่นะ แล้วก็สามารถ ปกป้องครอบครัวของเรานะจาก เหตุที่ไม่คาดฝันนะที่ทำให้ต้องสูญเสียเงินก้อนใหญ่นะซึ่งมันก็จะไม่กระทบตัวเราและครอบครัวนะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะ ทุกๆอย่างก็จะต้อง ถูกพัฒนาไปเรื่อยๆนะโปรดักต์ประกันก็เช่นกันนะตัวสินค้าใหม่ๆที่ออกแบบมานะก็จะต้องตอบโจทย์กับยุคปัจจุบันนะหรือว่ายุคนั้นๆนะจะต้องหาให้เจอนะว่าปัจจุบันเนี่ย คนส่วนใหญ่ที่จ่ายเบี้ยมาเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนะที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ โดยประกันหลักๆนะขอแบ่งออกเป็น 5 ส่วน ประมาณนี้นะก็คือแบบแรกคือแบบประกันตลอดชีพนะก็คือ เราวางแผนที่จะส่งมอบมรดก หรือว่า ชดเชยในส่วนที่ถ้าเกิดเราไม่อยู่แล้วกระทบคนข้างหลังนะอันนี้ก็จะเป็นตัว ประกันประเภทแรกนะ ประกันประเภทที่2นะก็คือประกันโรคร้ายแรงนะ ก็คือ จะช่วยป้องกันของเรานะที่ต้องเจอกับค่าใช้จ่าย เมื่อเราเกิดโรคร้ายแรงขึ้นมานะ ที่โรคพวกนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะ3ประกันแบบสะสมทรัพย์นะ ก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยมีเป้าหมายอะไรอยู่แล้วนะ เราต้องการ ความคุ้มครองที่ว่าถ้าเกิดเราจากไปเนี่ย เป้าหมายเนี่ยก็จะยังสามารถเป็นไปได้นะ4จะเป็นประกันแบบบำนาญนะก็คือ เหมาะสำหรับคนที่เตรียมตัวจะเป็นวัยเกษียณนะเราต้องการมั่นใจได้ว่าเงินต้นก้อนนี้จะไม่หายไปนะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ย ประมาณ 3-4% นะซึ่งขึ้นอยู่กับแบบประกันนะ แล้วข้อดีแบบประกันแบบบำนาญนะก็คือ มันจะมีตัวที่เราเนี่ยไม่ต้องตรวจสุขภาพนะสำหรับท่านไหนที่มีอายุเยอะแล้วเนี่ยบางทีสุขภาพเราก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะ ประกันแบบนี้ก็จะมาคุ้มครองนะ หรือว่าส่วนสุดท้ายนะก็คือประกันแบบชั่วคราวนะกรณีที่เราเนี่ย มีเหตุจำเป็นที่จะต้อง ย้ายไปอยู่ที่อื่นไกลๆนะอาจจะสัก1ปี2ปีนะเราอาจจะซื้อประกันประเภทนี้ไว้ได้นะเพื่อป้องกันในกรณีที่ถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ตัววงเงินตรงนี้ก็จะมาคุ้มครองให้นะ ประกันแบบแรกนะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ เป็นประกันชีวิตนะที่จะ คุ้มครองระยะยาวนะก็คือตั้งแต่ 85-90 เลยหรือว่าบางแบบก็ถึง 99 เลย และการชำระเบี้ยประกันนะก็คือจะมีระยะเวลานะไม่ว่าจะเป็น5ปี10ปี15ปี20ปีนะ แล้วก็ผลประโยชน์ที่เมื่อเราเนี่ยเสียชีวิตไปนะจะได้เงินก้อนใหญ่ให้แก่ผู้รับผลประโยชน์นะ แล้วก็จะมีผลตอบแทนจากการลงทุนให้ด้วยนะจะไม่ใช่แค่ส่วนของเงินต้นที่เราจ่ายไปอย่างเดียวนะ หรือว่าสามารถวางแผนเป็นมรดกนะฮะส่งมอบให้กับคนด้านหลังได้นะเพราะว่าตัวแบบประกันตัวเนี้ยฮะคนที่ได้รับผลประโยชน์นะก็จะไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะ แล้วก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะสร้างความมั่นคงในระยะยาวนะว่าถ้าเกิดเราจากไปเนี่ย คนข้างหลังจะต้องไม่เดือดร้อนนะหรือว่าสามารถใช้ชีวิตดำเนินต่อไปได้นะ ประกันโรคร้ายแรงนะ ก็จะมี2แบบด้วยกันนะก็จะมีตั้งแต่ การคุ้มครองค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลต่างๆนะหรือว่าแบบที่ว่าเมื่อเจอแล้วเนี่ยเราจะได้เงินก้อนก้อนหนึ่งมานะเพราะว่าถ้าเกิด การป่วยโรคร้ายแรงนะบางทีเนี่ยถ้าเกิดเรารักษาในโรงพยาบาลเนี่ยตัวประกันเนี่ยก็จะคุ้มครองนะแต่ว่าเมื่อเรากลับบ้าน แล้วมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อ อุปกรณ์ต่างๆนะเพื่อใช้ในการรักษาเนี่ยในส่วนนี้ ประกันตัวนี้ก็จะมาช่วย cover ให้ได้นะ ซึ่งเบี้ยประกันนะก็จะไม่แพงนะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่ามีความเสี่ยงด้านสุขภาพนะ แล้วก็ทำให้มันเนี่ยไม่กระทบกับตัว รายจ่ายของเราที่เพิ่มขึ้นมานะ ก็จะเหมาะกับคนที่เป็นวัยทำงานนะหรือว่าคนที่ รู้สึกว่า ในอนาคตนะทุกคนก็จะต้องแก่นะเราอายุไอตัวสุขภาพเนี่ยก็จะไม่ดีขึ้นนะ การที่เราเนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนที่เราอะยังแข็งแรงนะก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะเพราะว่า หลายๆคนนะคิดว่า เดี๋ยวรออายุเยอะกว่านี้แล้วค่อยซื้อนะสรุป ตรวจเจอโรคอะไรบางอย่างนะทำให้ไม่สามารถซื้อประกันสุขภาพได้อันนี้ก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นประกันแบบสะสมทรัพย์นะ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีเป้าหมายระยะสั้นที่ชัดเจนนะโดยที่ไม่อยากให้เงิน ก้อนนี้เนี่ย หายไปนะเช่นพวกค่าเทอมลูกหรือว่าเงินที่เตรียมตัวว่าจะลงทุนต่างๆนะสมมติว่าเราวางแผนมาอย่างดีนะแล้วถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมานะ แผนตัวนี้นะก็อาจจะไม่สำเร็จได้นะซึ่งประกันประเภทนี้ก็จะมาช่วยคุ้มครองให้นะ แล้วก็ ประกันส่วนใหญ่นะก็จะได้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีด้วยนะ หรือว่าประกันแบบบำนาญนะสำหรับผู้สูงอายุที่ เตรียมตัวใกล้จะเกษียณนะแต่ว่า ยิ่งแก่ไปก็ ตัวโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็จะมีกันนะซึ่งส่วนใหญ่ประกัน ที่เป็นพวก ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็จะไม่รับนะหรือว่าประกันชีวิตก็จะเป็นบางเคสนะ ไอประกันเกษียณเนี่ยก็คือ จะไม่ถามเรื่องสุขภาพของเรานะ แล้วก็จะมี ผลตอบแทนที่ชัดเจนนะว่าในกี่ปีเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นะ แล้วก็ประกันแบบชั่วคราวอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะก็คือ เบี้ยเนี่ยของมันเนี่ยก็จะค่อนข้างถูกนะ แล้วก็จะเหมาะกับคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะแล้วก็ มีเหตุจำเป็นที่จะต้องการความคุ้มครองแบบฉับพลันนะไม่ว่าจะเป็น1ปีหรือว่าถึง10ปีนะ ซึ่งแบบประกันตัวนี้นะก็จะไม่ได้เงินคืนนะ เมื่ออยู่ครบสัญญานะแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรไประหว่างนั้นนะ ตัวประกันตัวนี้ก็จะมาคุ้มครองให้นะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะก็ตัวบริษัทประกันเนี่ยก็มีความสำคัญนะที่จะเลือก วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น Allianz นะฮะก็คือตัวบริษัท Allianz นะฮะปัจจุบันเนี่ยก็ อายุ 135 ปีนะก่อตั้งที่กรุงเบอร์ลินนะประเทศเยอรมันนะแล้วก็ในช่วงปี 1949 เนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่มิวนิกนะสำนักงานใหญ่นะ แล้วก็เป็นแบรนด์ประกันนะอันดับหนึ่งนะติดต่อกันมาตั้งแต่ปี 2018 ถึง 2024 นะ หมายความว่าในหมวดหมู่ของแบรนด์นะในหมวดหมู่ของประกันเนี่ย ตัวบริษัท Allianz เนี่ยได้อันดับหนึ่งติดต่อกันมานะ มูลค่าแบรนด์นะฮะของบริษัท Allianz นะอันนี้เฉพาะมูลค่าของแบรนด์นะไม่ได้เกี่ยวกับตัวมูลค่าของบริษัทนะ ก็จะอยู่ที่ 23.5 พันล้านดอลลาร์นะเมื่อปี 2024 นะ โดย บริษัทประกันบริษัท Allianz เนี่ยก็กระจายอยู่ประมาณ 70 ประเทศทั่วโลกนะฮะแล้วก็มีพนักงานหรือว่าตัวแทนทั้งหมดนะ 157,000 คนนะแล้วก็ดูแลลูกค้ากว่า 125 ล้านคนทั่วโลกนะ เหตุผลที่ทำให้บริษัท Allianz นะ ติดแบรนด์อันดับหนึ่งของบริษัทประกันได้ต่อเนื่องนะ ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากความเชื่อมั่นจากลูกค้านะ ที่ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าบริษัท Allianz เนี่ยจะสามารถบริหารเงินกองกลางให้ได้นะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวบริษัทก็คงไม่สามารถอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะแล้วก็ในอดีตนะเหตุการณ์ ภัยพิบัติต่างๆนะก็ เช่นอย่างช่วง911นะที่ เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมานะ Allianz ก็เป็นหนึ่งในบริษัทประกันนะที่ เป็นคน ให้เคลมตัวสินทรัพย์ที่เสียหายนะ หรือว่าตัวนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีนะของตัวรูปแบบประกันต่างๆเนี่ยก็ ออกแบบมาตอบโจทย์ผู้บริโภคนะตลอด 135 ปีนี้นะ ซึ่งค่อนข้างมีความยั่งยืนมากๆนะอย่างที่บอกนะ ขนาดของจำนวนคนที่มาเฉลี่ยภัยเนี่ยก็จะมีผลต่อต้นทุนของบริษัทประกันนะในการ ให้เคลมต่างๆนะ แล้วถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจนะวางแผนประกันนะหรือว่าวางแผนการเงินก็ตามนะก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ QR code นี้นะก็จะมีผมและทีมงานนะที่ช่วยคอยให้คำปรึกษาด้านนี้ได้นะและถ้าเกิด ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะหรือว่าถ้าเกิดใคร มีคำถามสงสัยนะก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะหรือว่าพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ